แค่เขียนลงไปในกระดาษก็ทำให้เราได้ทุกอย่างจริงๆหรอ เวอร์ไปไหม แต่งานวิจัยจาก Harvard University พบว่าคนที่เขียนเป้าหมายลงไปในกระดาษ มีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่ได้เขียนถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในวิดีโอนี้โบไม่ได้มาแนะนำการเขียนธรรมดา แต่จะพาทุกคนไปเขียนเพื่อเสกสิ่งที่ต้องการในชีวิตให้ปรากฏขึ้นจริง หรือ writing to manifest ในช่องของโบพูดเรื่องการเขียนเพื่อเปลี่ยนชีวิตมาตั้งแต่ก่อนที่โบจะทำคลิป manifest อีกนะคะ อย่างช่วงที่หมดไฟในงานประจำไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต หลงทางมากๆ การเขียนนี่แหละค่ะก็คือช่วยพลิกชีวิตให้โบกลับเข้ามารู้คำตอบในใจตัวเองได้ โบมี journal หลายเล่มมากๆเลย ไม่รวมข้างหลังเนี่ยก็ของโบทั้งหมดนะที่เป็นสมุดจดบันทึก ทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วมือใหม่จะเริ่มจดบันทึกยังไงดี ที่ไม่ใช่แค่การทำ to do list ทั่วๆไปที่มันน่าเบื่อแล้วก็ไม่มีแรงจูงใจ ในวิดีโอนี้โบมี หก ขั้นตอนในการลองเขียน manifest เอามาฝากทุกคน เพื่อที่ว่าคุณจะได้ฝึกเอาไปลองทำวันนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเขียน self concept หรือว่าการกลับเข้ามาพูดคุยกับตัวเองก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการหรือว่าเป้าหมายในชีวิตของเรามีอะไรบ้าง เพราะว่าถ้าคุณยังไม่รู้จักตัวเองดีพอนะคะ คุณก็จะอยากจะไปได้อยากจะไปมีดึงดูดตามสิ่งที่สังคมภายนอกบอก แต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ การที่คนเราเกิดมาบนโลกใบนี้นะ เรามีจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไป เราถนัดไม่เหมือนกัน เราเกิดมาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ และเป็นเรื่องที่ควรทำในการค้นหาสิ่งที่เราถนัด เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายอะไรบ้าง แล้วมันจะพาเราไปอยู่จุดไหนในชีวิตได้บ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการตรงกับหัวใจเข้ามาจริงๆ ซึ่งการเขียน self concept คือการที่เราอะค่อยๆได้กลับเข้ามารู้จักกับเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น เหมือนเรามีเข็มทิศในชีวิต แล้วเราก็สามารถเดินตรงไปตามเป้าหมาย หรือว่าไปตาม จี พี เอส ที่เราปักหมุดไว้ได้ ซึ่งถ้าใครหลงทางมานานนะคะ อาจจะไม่สามารถค้นพบคำตอบได้เลยในการเขียนครั้งเดียว แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับหัวหอมนะคะ ที่เราจะต้องค่อยๆปลอกเปลือกตัวเองออกทีละชั้นทีละชั้น เพื่อที่จะได้มาค้นพบนะคะว่าตัวเราเนี่ยเป็นใครและต้องการอะไรกันแน่ ตัวอย่างคำถามนะคะ ที่สามารถเอาไว้เขียนถามตัวเองได้ก็อย่างเช่น ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา ตอนนี้คุณอยากทำอะไร อืม คุณอยากมีอาชีพอะไร หรือคุณเห็นตัวเองในทิศทางไหนในอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้า ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือการเขียนเพื่อทำงานกับโลกภายใน หลายๆคนเข้าใจผิดนะว่าถ้าเราอยากจะดึงดูดสิ่งไหนใช่ไหม เราจะต้องเขียนสิ่งที่เราต้องการลงไปเลย อย่างเช่นอยากได้บ้านได้รถ หลายๆคนอ่ะชอบไปดูวิธีใน TikTok อย่างเช่นที่เขาฮิตๆกันการเขียน สามหกเก้า ซึ่งมันไม่ได้ผิดหรอกการเขียน สามหกเก้า อ่ะ แต่มันเป็นแค่เทคนิคเสริมนะคะ ถ้าเราอ่ะยังไม่ได้มาเรียนรู้จัดการกับโลกภายใน จัดการกับตัวบล็อกนะคะ ที่มันทำให้เราก้าวหน้าไปข้างหน้าไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเงามืดในหัวของตัวเองนะคะ จัดการกับความเชื่อจำกัดหรือว่า จัดการกับปมวัยเด็กอะไรต่างๆเนี่ย การที่เราไปเขียนสามหกเก้าเฉยๆอะยังไงมันก็ดึงดูดไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าใจจริงๆเราอะยังไม่ได้เชื่อ สิ่งที่เราจะต้องทำนั้นก็คือการที่เราจะต้องมาเขียนเพื่อทำงานกับโลกภายในของเราก่อนค่ะ คือมันเป็นการที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำ แต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าวันเนี้ยเราปลดล็อกได้ทีละขั้นทีละขั้นก่อน มันจะทำให้ใจของเราอะเปิดออกมากขึ้นนะคะ พอใจเราเปิดออกมากขึ้น มันจะทำให้สิ่งต่างๆดึงดูดเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้น ลองค่อยๆถามกับตัวเองค่ะว่าคุณมีความเชื่อจำกัดเหล่านี้ไหม อย่างเช่นถ้าคุณคิดว่าคุณอะเกิดมาไม่มีต้นทุนเพียงพอที่จะสำเร็จ หรือคุณคิดว่าคุณอะไม่คู่ควรกับความรักดีๆ หรือความสำเร็จดีๆ เพราะคุณมีค่าไม่มากพอหรือว่าเก่งไม่มากพอ อืม เป็นต้น ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ก็อาจจะสะสมมาตั้งแต่ความคิดที่เราคิดซ้ำๆนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราได้รับรู้มาได้เรียนรู้มาตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก พอเรา list ออกมาแล้วนะคะว่าความกลัวหรือว่าความเชื่อจำกัดของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ต่อมานะ เราก็ต้องมาแกะดูว่าเฮ้ยไอความเชื่อพวกเนี้ยมันมีรากฐานพื้นฐานมาจากใคร มันเกิดจากความคิดที่เราคิดไปเอง แต่มันไม่ใช่ความจริง หรือมันเกิดมาจากสังคม เกิดมาจากครอบครัวของเรา ความเชื่อที่เรายังมีอยู่ทุกวันเนี่ยมันส่งผลด้านดีหรือว่าด้านบวกกับตัวเอง อืม แล้วเราจะต้องทำการปลดปล่อยมันออกไปนะคะ เหมือนกับการที่เราสะพายกระเป๋าเป้ไว้หนักมากอะตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เจ็ดขวบเนาะที่พ่อแม่บอกเราต่างๆนะนะมาจนถึงทุกวันเนี่ยการที่คุณใช้ชีวิตด้วยการแบกเป้ที่มันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆอะอืมชีวิตของคุณมันถึงแบบเดินช้าไงคะสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นคือการปลดเป้ออกเนาะจะได้โล่งจะได้สบายจะได้เคลื่อนไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นด้วยการเขียนกับตัวเองว่าโอเคถ้าฉันสามารถเปลี่ยนความเชื่อเหล่านั้นเนี่ยให้มันเป็นความเชื่อที่เป็นบวกหรือว่าเป็นกลางได้อะคุณจะเปลี่ยนมันยังไงได้บ้างคือค่อยๆเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะอย่างเช่นการลองหาหลักฐานมา support ความเชื่อใหม่ของคุณหรือว่าการเอาชนะความกลัวด้วยการลองลงมือทำบางสิ่งบางอย่างเลยทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวโบใช่ไหมพอค้นพบตัวเองเจอระดับหนึ่งแล้วว่าโอเคเราอะอยากจะออกมาทำคอนเทนต์อยากจะมามีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังมีความกลัวหรือว่าความแบบที่เราไม่เชื่อในตัวเองอยู่อ่ะมันมีกันทุกคนนะคะแล้วเราก็กลับมาคิดว่าเฮ้ยเราจะทำได้หรอเราทำคลิปออกไปมันจะมีคนดูไหมหรือว่าช่วงที่แบบยอดวิวไม่ดียอดวิวตกแล้วก็อาจจะมาแบบนั่ง self sabotage แบบนั่งโทษตัวเองว่าเอ๊ะหรือว่าเราแบบทำไม่ได้อะเราคงทำดีไม่พอเราจะไปถึงแสน sub จริงไหมอะไรเงี้ยคือเราเริ่มไม่เชื่อในตัวเองทุกครั้งที่โบมีความรู้สึกแบบเนี้ยโบก็จะมาเขียน inner work นะคะคือมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องค่อยๆทำไปตลอดทางโบก็ไม่ใช่คนที่แบบเก่งแล้วแบบทำได้ดีที่สุดโบก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความกลัวความวิตกกังวลเหมือนคนอื่นเลยแม้ว่าเราจะกล้าลงมือทำมาระดับหนึ่งแล้วแต่มันก็ยังมีความแบบเคลือบแคลงสงสัยในตนอยู่นะคะสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องเขียนเพื่อเอาชนะตัวเองเออให้ได้ ในทุกครั้งที่เราเริ่มสงสัยในตัวเอง เริ่มแบบมี self doubt อะไรเงี้ย เราจะเริ่มมาเขียน inner work เลยว่า เออทำไมฉันถึงคิดแบบนี้นะ แล้วฉันจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่ทำให้ฉันก้าวผ่านความคิดนี้ไปได้ พอเราเข้าใจ step ในการเขียนเพื่อ manifest มากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มรู้แล้วแหละว่าเออหนึ่งเราจะต้องรู้เป้าหมายตัวเองให้มันชัดเจน แล้วก็สองเราจะต้องทำงานกับโลกภายในของเราสักพักหนึ่งอ่ะพอเราเข้าใจ concept แล้วนะคะ ต่อมามันจะเป็นการเขียนเพื่อยกระดับ vibration หรือว่าเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของเราให้อยู่ในแรงสั่นสะเทือนที่มันสูงนะคะ นั่นก็คือการเขียน gratitude journal แล้วก็ affirmation journal ค่ะ คืออันนี้โบจะขอรวบไว้มาเป็นขั้นตอนเดียวกันเลยนะ ซึ่งการเขียน gratitude journal นะคะ นั่นก็คือการเขียนสิ่งที่เราขอบคุณนะคะ จะกี่อย่างก็ได้แต่ว่ามือใหม่แนะนำสามอย่างก็พอ จะเขียนหรือว่าจะพูดกับตัวเองในตอนเช้าก็ได้ค่ะ ตื่นขึ้นมาเลย ขอบคุณเลยที่ตอนเนี้ยเออยังมีลมหายใจอยู่ เออมีหลังคาให้ซุกหัวนอนอยู่อะไรเงี้ยทั้งที่ โอ้โห รอบบ้านเราเขามีสงครามอะไรกันเกิดขึ้นมากมายทั่วโลกนะ แต่วันเนี้ยเออเรายังปลอดภัย เราสามารถขอบคุณได้กับทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะขอบคุณเรื่องที่เราขอไว้แล้ว แต่เขายังมาไม่ถึงแต่ให้เราขอบคุณล่วงหน้าไว้เลย อย่างเช่น ขอบคุณงานใหม่ที่ใกล้เดินทางมาหาฉัน แต่ว่าขอแค่เราจะต้องรู้สึกแบบนั้นจริงๆในระหว่างที่พูดนะ ไม่งั้นเราจะต้องกลับไปทำงานกับ step ที่สองใหม่นะ ถ้าเรายังรู้สึกแบบนั้นไม่ได้นะคะ ถ้าเรายังรู้สึกแบบ fake เออรู้สึกว่าทำไปแล้วมันมีความสงสัยในตัวเองเกิดจากบางสิ่งบางอย่างที่บล็อกฉันไว้อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันต้องทำควบคู่กันไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างการทำงานกับโลกภายในแล้วก็การเขียน gratitude หรือว่าการเขียน affirmations การเขียนขอบคุณแล้วก็การเขียนคำย้ำคิดเชิงบวกนะคะ มันได้ผลดีมากๆ มันเป็นการ train สมองของเราให้โฟกัสหาแต่สิ่งดีๆเนาะ คือแบบเราจะได้ยินทุกคนที่ออกมาทำเรื่อง manifest พูดเรื่องการเขียน gratitude journal แล้วก็ affirmation อยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เขียน kindness log หรือว่าสิ่งที่เราทำเพื่อส่งต่อความใจดี หรือว่าส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกใบนี้ โบจะเขียนไว้ว่าวันนี้โบทำความดีเล็กๆน้อยๆอะไรบ้าง ที่มันเป็นการทำโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะบางครั้งการที่เรามาศึกษาเรื่อง manifest อะมันเป็นความที่เราแบบอยากได้อยากมี มันเป็นความโลภใช่ไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็อยากพัฒนาตัวเองเนาะ แต่ว่าการที่เราทำความดีในทุกๆวันนะคะ โดยที่เราไม่ได้ต้องการผลตอบแทน มันเหมือนกับเป็นการทำให้จักรวาลเห็นว่า เออเนี่ย ฉันเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะ แม้ว่าตอนเนี้ยฉันจะยังไม่มีสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันอาจจะยังไม่ได้รวยไม่ได้มีเงิน แต่มันมีอะไรบ้างล่ะที่ฉันสามารถทำได้ฟรีๆ ที่เป็นการส่งออกความใจดีให้กับโลกใบนี้ อย่างเช่นวันนี้คุณอาจจะเจอคนตาบอดอยู่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วคุณช่วยเขาลงออกมาจากรถไปส่งพี่เจ้าหน้าที่หรือนำทางเขาอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือ kindness หรือว่าการแสดงความดีที่เราส่งออกมาโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนแล้ว หรือเป็นการที่เราใส่ใจคนที่เราไม่ได้รู้จัก อืม อย่างเช่นอาจจะช่วยคนแก่เดินข้ามถนน หรือว่าเวลาเราไปซื้อของกับแม่ค้าพ่อค้าแล้วเราขอบคุณเขาว่าขอบคุณนะคะ ขอให้วันนี้พี่ขายดีๆนะคะ ขอให้วันนี้ลูกค้ามาเยอะๆเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการ ส่งออกความดีอะที่มันทำได้ง่ายมากๆเลยอะขั้นตอนที่ ห้า การเขียน scripting หรือว่าการเขียนบทละครที่เราเป็นตัวเอก เขียนเหมือนกับว่าสิ่งนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นบทละครของเราที่เราสามารถประพันธ์แล้วก็รังสรรค์ชีวิตที่เราต้องการเข้ามาได้เลย ซึ่งโบอะเคยทำวิดีโอสอนทำเรื่องนี้เต็มๆ โดยใช้ ChatGPT ใช้ เอ ไอ เออเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วสามารถกดไปดูคลิปนั้นต่อได้เลยค่ะ ซึ่งเวลาเราเขียนนะ เราจะต้องบรรยายเหมือนกับว่าสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นแล้วโดยใช้แบบรูปรสกลิ่นเสียงประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ เช่นวันนี้ถ้าเราอยากได้งานใหม่ใช่ไหม แล้วก็เขียนบรรยายไปเลยว่าตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้มาทำงานนี้ รู้สึกดีแค่ไหนที่ได้เลือกชุดสวยๆใส่ไปออฟฟิศใหม่ แต่งหน้าแล้วแบบดูดีดูสวยอะไรเงี้ย พอคุณเดินเข้าไปในออฟฟิศที่ใหม่คุณเจอกับเพื่อนร่วมงานแบบไหน เขาทักทายคุณยังไง คุณเดินเข้าไปแล้วกลิ่นในออฟฟิศคุณเป็นแบบไหน มีกลิ่นของน้ำยาปรับอากาศหรือว่ากลิ่นของเทียนหอมดอกไม้ที่อยู่ในออฟฟิศเป็นยังไง รู้สึกเป็นยังไงนะคะ คือยิ่งบรรยายละเอียดได้มากเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งทรงพลัง หรือว่าถ้าใครอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจออนไลน์หรืออะไรเงี้ย โบก็จะเขียนประมาณว่าโอเค ฉันตื่นขึ้นมาอยู่บนชายหาดทะเลที่บาหลีอะไรอย่างเงี้ย ฉันสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้บนโลก ฉันเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วเจอตัวเลขคำสั่งซื้อเข้ามามากมาย ฉันเจอแต่ลูกค้าดีๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไปนะคะ บรรยายไปเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ให้เขียนในสิ่งที่พอเรากลับมาอ่านซ้ำแล้วอะ มันทำให้ใจของเราเต้นแรง มันทำให้ความรู้สึกของเราแบบแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายนะคะ อันนั้นแหละคือการที่เราเขียนแล้วพลังงานของเรามันดี พอเราเชื่อจนสุดใจแล้วเนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้นนะคะ ทำให้สมองแล้วก็ร่างกายของเราอะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างให้มันสอดคล้องกับความเชื่อของเรา อืม แล้วเป้าหมายของเราเนี่ยจะเป็นจริงได้มากขึ้น ขั้นตอนที่หกนะคะ การเขียน letter to future self หรือว่าการเขียนจดหมายถึงอนาคตของตัวเราเอง ถ้าคุณยังรู้สึกว่าชีวิตตอนเนี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ใช่ไหม แต่การที่เรามัวกังวลเกี่ยวกับความคิดที่เรายังไม่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ย มันทำให้เราทุกข์ใจเปล่าๆนะคะ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเอาความคิดนะคะ ที่คิดว่าเออฉันเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้า มันเหมือนกับเป็นการวางใจนะคะ ในการทำกิจกรรมนี้ เหมือนกับเรายกระดับทางความคิดของตัวเองไปเลยว่า เฮ้ย ถึงตอนเนี้ยมันยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการอะปรากฏอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าฉันได้แล้วล่ะ เออ คนคนนั้นเนี่ย ถ้าฉันเขียนจดหมายไปหาถึงตัวเธอได้อะ เออ ฉันจะเขียนว่ายังไง ซึ่งเทรนเนี่ยโบเห็นเขาทำใน TikTok กันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วพอโบไปดูเนาะ แบบจะร้องไห้ตามเขาอะ เออ คนที่เขาเคยเขียนไว้ ห้า ปี สิบ ปีที่แล้ว แล้วเขามาอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเขาประสบความสำเร็จกลายเป็นคนคนนั้น คนที่ตัวเขาใน ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วเขียนถึงอะ เออ แล้วเขามาอ่านแล้วแบบมันซึ้งมากๆเลยโบดูแล้วโบก็จะร้องไห้ตามเขานะ เออ ซึ่งเราก็สามารถเขียนได้ประมาณนี้นะว่า เออ สวัสดีตัวแก เป็นยังไงบ้าง ฉันเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่วะ แต่ฉันเนี่ยไม่อยากจะหยุดพัฒนาเลยนะเว้ย เพื่อที่ว่าตัวแกในอนาคตอะจะได้เป็นในเวอร์ชั่นที่ฉันอยากจะเป็นในตอนนี้ ฉันหวังว่าตัวเธอในตอนนั้นจะได้มีบ้านที่เธออยากจะมี จะได้อยู่กับคนรักที่เธอเห็นว่าคู่ควรกับตัวเธอ เธออาจจะได้แต่งงานหรืออาจจะมีลูกน่ารักน่ารักแล้วในตอนนั้น ขอให้แกดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อย่าขาหักเหมือนฉันในตอนนี้ อืม ออกกำลังกายเยอะๆ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นต้น คือไม่อยากอ่านต่อเพราะว่าอันนี้คือมันคือจดหมายอนาคตของโบเนาะ เดี๋ยวจะร้องไห้นะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค นั่นก็คือ หก ขั้นตอนในการเขียน Manifest Journal ที่ไม่ใช่การจดบันทึกทั่วไป แต่เป็นการเปลี่ยนความเชื่อสร้างชีวิตใหม่ แล้วก็ยกระดับพลังงานให้สิ่งที่เราต้องการเข้ามาถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น วันนี้ใครอยากจะลองเอาข้อไหนไปทำดูก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังได้ข้างล่างเลยนะคะ จงจำไว้ว่าจักรวาลจะส่งสิ่งที่คุณต้องการให้ใกล้เข้ามามากขึ้นทุกครั้งที่คุณลงมือเขียนค่ะ ถ้าใครอยากเขียนเปลี่ยนชีวิตนะคะ เล่มที่โบใช้อยู่เนี่ยสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลย สำหรับวันนี้โบก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Have a good day เช่นเคยค่ะ บ๊ายบาย